สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับครูแอ๋วมาแชร์เช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ก็มาแบบนี้แหละ ทุกคนก็ยังไม่ได้ทาอะไรนะคะ เพราะว่าวันนี้ครูแอ๋วก็จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับคนที่มี ขอบตาดำช้ำ แล้วก็เริ่มมีหนังตาที่แบบว่า หย่อนยานแล้วก็มีรอยตีนไก่ตีนกาขึ้นมานะคะ ก็เชื่อว่า 30 อัพนะคะ ก็รู้สึกว่าจะมีกันมาแล้วใช่ไหม วันนี้นะคะครูแอ๋วก็ได้ไปดูจากแบบหลายๆ channel นะคะ ที่เป็นแบบรุ่นพี่แล้วก็ได้ไปดูคอมเมนต์หลังจากคนที่แบบว่าดูแล้วแล้วก็ทำตามคลิปก็ไปดูคอมเมนต์ว่าเขาทำได้ผลนะคะ ก็วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำกันเลยนะคะ และก็วัตถุดิบก็คือหาง่ายมากๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยทำแล้วสามารถใช้ทาขอบตาที่มันดำมันช้ำแล้วก็มันมีรอยตีนกานะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ กด Subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบมีเท่านี้ค่ะ มีวาสลีนแล้วก็ผักชีนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำนะคะ ผักชีนะคะ ไปบดหรือตำ หรือเราจะใช้เครื่องปั่นเหมือนครูแอ๋วก็ได้นะคะ ปั่นให้พอประมาณแบบว่าพอให้น้ำออกนะคะ เราก็เอาผักชีนะคะ ไปกรองเอามาแต่น้ำแบบนี้นะคะ จะได้น้ำผักชีแบบนี้เลยนะคะ เราก็มาทำกันเลยโดยใช้วาสลีนนะคะ เราก็จะใช้น้ำผักชีนะคะ ประมาณ 2 ช้อนนะคะ ทุกคนค่ะ ช้อนชานะคะทุกคน ต่อมานะคะเราก็เอาวาสลีนนะคะ เปิดวาสลีนแล้วก็ตักเอาวาสลีนนะคะ สูตรไหนก็ได้นะคะ ส่วนมากก็จะใช้เป็นสูตร original แบบนี้นะคะ ก็คือใช้แบบอเนกประสงค์มากนะคะ วาสลีนกระปุกนี้นะคะ ใช้วาสลีน 1 ช้อนชาพูนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการนะคะคลุกเคล้านะคะ คนให้เข้ากันนะคะ จนแบบให้วาสลีนนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตัววาสลีนนี้คือแบบเขาจะเข้ากันกับน้ำได้ยากมากๆนะคะ เราก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ จนกว่าวาสลีนแล้วก็น้ำผักชีนะคะ จะเข้ากันได้ดีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนก็ใช้เวลาอยู่เนาะ เพราะว่าตัววาสลีนเนี่ยคือแบบเขาเข้ากันกับอย่างอื่นได้ยากมากๆนะคะ นอกจากว่าเราจะเข้าเอาไปเวฟหรือแช่ตู้นะคะ แต่ว่าสูตรนี้นะคะ เราจะไม่ทำการสกัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวครีมแบบนี้เลยนะคะ ได้มาแล้วครูก็จะยังไม่หากระปุกใส่ เพราะว่ายังหากระปุกไม่ได้นะคะ เป็นคลิปแบบเร่งด่วนนะคะ ดูแล้วก็มาทำเลย เพราะว่าหาวัตถุดิบง่ายมากนะคะ ชีหอมนะคะ ภาษาอีสานเอิ้นหอมป่อนะคะ พี่น้องแล้วก็ วาสลีนนะคะเอาผสมนะคะเข้ากันสามารถมาทาขอบตาได้เลย ซึ่งตัววาสลีนนะคะครูแอ๋วก็ได้ทำคลิปไปแล้ว ซึ่งมันสามารถช่วยในการเร่งการเนี่ยลบรอยเลือนตีนกานะคะ ลบเลือนนะรอยตีนกาได้ดีนะคะทำให้หนังตาของเราชั้นตานะคะ ตึงขึ้นนะคะ ซึ่งสูตรนี้ได้ผักชีมาร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งผักชีคือสรรพคุณของเขาช่วยทำให้ผิวของเราดูเด็กขึ้น เดี๋ยวลองไปเสิร์ชดูนะคะ ก็คือผักชีนะคะ มีสรรพคุณช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเต่งตึงดูเด็กขึ้นนั่นเองนะคะ เราก็จะมาใช้ผักชีช่วยในการ ทำให้ขอบตา เราเต่งตึงลดรอยดำได้นะคะ นี่ทาลงไปเลยแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนเนื้อครีม ซึ่งกลิ่นของเขาก็คือ จะ ได้กลิ่นของผักชีนั่นเองนะคะ นี่ ทาไปเลยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะใช้ได้ประมาณ 5 วันนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือใช้วาสลีน 1 ช้อน แล้วก็ผักชี 2 ช้อนนะคะ น้ำผักชีนะคะ ที่สกัดแล้ว ทาแบบนี้เลยนะคะ ยกขึ้นนะคะ ให้ทุกคนยกขึ้น เนี่ยการทำแบบนี้มันถือว่าเป็นการนวดถุงใต้ตานะคะ ลดรอยดำได้นะคะ ถ้าทุกคนสามารถทำได้ทุกวัน มันก็จะดีต่อเนี่ยถุงใต้ตาของเราที่มันดำมันคล้ำนะคะ ทุกคนค่ะ ง่ายมากๆ ทุกคนไปลองทำกันดูนะคะ ซึ่งสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ ก็มีหลายสูตรให้ได้เลือกใช้นะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ ตามสภาพผิวของเรานะคะ นี่ อันนี้มันก็ง่ายนะคะ โดยปกติแล้วเราก็ใช้แค่วาสลีนนะคะ แต่วันนี้มีตัวช่วยดีๆ เด็ดๆนะคะ จากตัวต้นหอมนะคะ ชีหอมนะคะ นี่ลองทำกันดูนะคะ อันนี้คุณก็แบบ ทำแล้วก็จะพักไว้สัก 20 นาทีเนาะ ทำแบบนี้ได้เป็นประจำทุกวันมันก็ถือว่าเป็นการบำรุงนะคะ แล้วก็เป็นการนวดคลึงถุงใต้ตานะคะ เป็นการออกกำลังกายถุงใต้ตา นี่ ช่วยได้นะคะ ทุกคนช่วยได้นะทำทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นการนวดนะคะ นวดคลึงนะคะ นี่ มันจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยและก็ขอบตาดำนะคะ ทุกคนยังไงก็ไปลองทำกันดูนะคะ เพียงแค่เราใช้วาสลีนแล้วก็ชีหอมนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาแชร์เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ทุกคนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากครูแอ๋วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ